เรารักษาคุณงามความดีเราไม่ไม่คดโกงเราไม่ทำอะไรที่แบบว่าไม่ดีอย่างเงี้ย เราไม่ทำสิ่งที่แบบว่า ผิดผิดกฎหมายผิดศีลธรรม เราไม่ ทำสิ่งที่ทำให้คนอื่นแบบดูดูถูก
เจ้าค่ะ
แม่แม่แม่สร้างมาตรฐานตัวเองอย่างนี้นะแล้วแม่ก็คิดว่าใครจะยังไงก็ช่าง
นั่นก็คือคำ สิ่งแรกที่ลูกเตือนใจลูกมาตลอดที่ลูกมาเป็นลูกศิษย์พระบรรดาก็คือครั้งแรกที่ลูกเจอเจอเจ้านายเนี่ยลูกถึงได้ถามเขาไงเพราะลูกคุยกับเขาได้สองสามวันนะลูกลูกตัดสินใจถามเขานะคือถ้าเขาไม่สะอาดหรือว่าเงินเขาไม่สะอาดลูกจะถอยจากเขาไงคือลูกก็ยึดคำมั่นของคำสอนของย่าก็คือถ้าเงินเทาหรืออะไรเงี้ยแม่ไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ เออ ทุกอย่างน่ะแม่แม่ถึงบอกว่าแต่ละคนนะ ถ้าแบบการ ที่ได้เงินมาโดยที่ไม่สุจริตนะ สังเกตไหมว่าทุกคนที่มานะต้องมาจากหยาดเหงื่อแรงกายทั้งหมดเลยนะอะไรอ่ะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นหยาดเหงื่อแรงกายมันสมองเนี่ยมันจะต้องมันจะต้อง
เออ มันสมองอ่ะ ต้องใช้จาก
ต้องเหนื่อยด้วยอ่ะ
ความไอ้นี่ตัวเราไม่ได้ว่า
ต้องใช้ความอดทนความขยันหมั่นเพียร
ไอ้โชคลาภแบบมี แต่อะไรที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยไม่ได้เลยนะสังเกตดิไม่ไม่ไม่ค่อยนี่นะ
ขนาดตอนนั้นเรื่องน้ำมันอ่ะจะได้จะได้ย่ายังถีบออกไป
เออเออไม่ได้เพราะว่าถ้ามันไม่ไม่ไม่โอเคไง
เงินไม่สะอาดไง
เงินไม่สะอาดก็ไม่ใช่เพราะว่าท่านจะไม่เอาไง
ท่านไม่เอา ท่านไม่เอา
อืม แม่ก็เชื่อตรงนี้แหละแม่ก็ภูมิใจนะแล้วแม่ก็ขอบคุณท่านนะที่ท่านสอนแม่นะสอนแม่ตรงที่ว่าให้แม่อดทนให้แม่เรียนรู้แบบความจริงอะแม้แต่เราเราไม่ได้รวยอะ มีพระองค์ท่านจะต้องมาแบบว่าทำไมแม่ไม่ให้รวยทำไมแม่ต้องเคยคิดอะว่าทำไมจะต้องแบบว่าต้องบอกบุญนะเมื่อก่อนอคติจิตนะทำไมต้องบอกบุญนะอายเขานะหรือว่าเหมือนกับว่าเกรงใจ
ทำ เกรงใจเขากลัวเขาว่า
เกรงใจเขากลัวเขาว่า แต่พอแบบพอนี่เขาก็คือเราเป็น เหมือนกับว่าเราพาเขาทำความดีให้มีความเสียสละแล้วเงินตรงเนี้ยที่ได้มาเราก็ไม่ได้ไปไหน ก็งานหนึ่งก็แทบไม่พอ
งานหนึ่งก็ไม่แทบจะไม่พอแล้วเจ้าค่ะ
ติดลบตลอด ก็ดูดิแล้วแม่จะมีเงินเหลืออะไรอ่ะแล้วแม่ก็เลยบอกว่าเข้าใจแล้วที่แม่ไม่ต้องมีเงินเหลือแล้วก็เงินแต่ละเดือนแม่ก็ต้องติดลบแล้วแม่ก็ต้องมีความตั้งใจอะว่าเราศรัทธาจริงไหม
ใช่
เราจะล้มเลิกไหมที่เราแบบว่าทำแล้วเราไม่ได้อะไรอ่ะ เราไม่ได้ผลประโยชน์อะไรอ่ะใช่ปะ
เจ้าค่ะ
นั่นน่ะมันมันวัดใจนะแม่มองว่ามันวัดใจเรานะแต่ไม่ได้ทำแล้วโลภโอ้หาวิธีการแล้วรู้รู้เปล่าว่า มันเหมือนกับเรียนรู้ประสบการณ์ของแม่นะแม่มองว่าการมีองค์เนี่ยหลายๆคนบอกว่าต้องรวย แล้วก็ท่านจะให้นู่นให้นี่ทุกอย่าง โอ้เดี๋ยวก็ได้ได้รถเดี๋ยวคนเอามาประเคนให้เต็มเลยอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเป็นอย่างนั้นไหมมันก็มันก็มีนะที่แบบว่าความศรัทธาน่ะ แต่ท่านสอนแม่มากกว่าท่านสอนแม่บนความจริงนะลูกสอนให้เข้าใจความจริงว่า ทุกข์เพราะอะไร ท่านสอนในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเลยนะใช่ไหมจริงไหม
จริงเจ้าค่ะ
ทุกข์ทุกข์เกิดจากอะไรก็ดับที่ตรงนั้น เราทุกข์เรื่องอะไรล่ะ เราก็ต้องอยู่กับปัจจุบันเราจะไปคิดถึงอนาคตทำไมหรือว่าไปคิดถึงอดีตมันผ่านไปแล้วจะไปคิดทำไม
ถูก
อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่มีประโยชน์
ใช่ป่ะมันไม่มีประโยชน์แล้วแล้วเหมือนกับที่วันนั้นที่เด็กอ่าคนนั้นมาใช่ป่ะที่บอกว่า ถ้าจะมาขอพรอะไรทุกอย่างเนี่ยพระแม่จะช่วยยังไง อย่างสมมติว่าจะสอบเข้าข้าราชการหรือว่าอะไรเงี้ย ก็ต้องไปอ่านหนังสือไงถ้าไม่อ่านหนังสือหรือ
มันจะสอบได้ยังไง
จะสอบไม่ได้ แต่ถ้าเกิดอ่านหนังสือแล้วจะมีธรรมปัญญาอยู่ในตัวเองแล้วขอบารมีท่านท่านก็จะผลักดันตรงนั้นให้เราเปิดปัญญาได้ถูกปะ
ถูก
แต่ท่านสอนสอนความจริงอ่ะไม่ได้แบบว่าเออเอาเงินมาถวายนะเดี๋ยวแม่จะเสกให้ให้สอบได้หรือว่าอะไรมันไม่มีมันไม่ใช่ปิ้ง ปิ้งอันนั้นมันในหนังปะมันไม่ใช่ อันนั้นมันในหนังถูกปะลูก มันเป็นความเชื่อเก่าๆเมื่อก่อนลูกคิดแบบนี้ปะ ว่าว่าว่าศรัทธาเราต้องได้
คิดเจ้าค่ะลูกมีแต่ตัวคิดเลย
แรกๆคิด
เออแล้วพอ
ขอแล้วทำไมไม่ได้
เออแล้วพอมาอยู่
ศรัทธาต้องไหว้แล้วทำไมไม่ได้อะไร
พอมาอยู่กับพระมารดาอยู่กับอาจารย์แม่แล้วรู้สึกยังไง
ก็พอมาอยู่กับ พระมารดาแล้ว
มาเป็นลูกศิษย์แล้วเป็นไง
มาเป็นลูกศิษย์ก็คือมันมันมันได้เห็นภาพว่าทำไมเราถึงขอแล้วไม่ได้ไงเจ้าค่ะ
เออ
ทำไมขอแล้วไม่ได้ เกิดจากอะไร
อืม
เกิดจากตัวเราเองไง
อืม
เราขอในสิ่งที่ เราขออย่างเดียวไงแต่เราไม่ทำไง
อืม
เออเราไม่ทำอะไรเลยแล้วเราน่าเพียรขออย่างเดียวตรงนู้นเขาว่าดีกับไปขอตรงนู้นเขาว่าดีกับไปขอ
แล้วในหลักการเนี่ยที่นี่มีหลักการไหมลูกว่ามีหลักการไหม
มีเจ้าค่ะ
หลักการยังไง
ก็คือเหมือนกับว่าการที่ เรา เป็นคนมีคนเป็นคนของเบื้องบนนี่ค่ะคือคุณจะต้องมี
อืมมีญาณมีองค์
มีญาณมีองค์อะไรที่เป็นคนของเบื้องบนคุณจะต้องมีหลักการในในการปฏิบัติบูชาแล้วก็ดำเนินชีวิตแบบไหนให้มันอยู่ได้ทั้งทางธรรมแล้วก็ทางโลก
อืม ใช่ เออ
ให้มันเกิดความเสมอกันโดยที่
แล้วก็ ทางเพศสามทางอย่างเงี้ย
ใช่แล้วค่ะ คือเราต้องไม่เราต้องไม่ เราต้องไม่เอียงไปทางไหนทางหนึ่งเราต้องเดินให้มันเป็นอย่างที่พระบรรดาบอก
อืม สามทาง
สามทางต้องเดินให้มันเท่ากันให้มันเสมอกันให้ได้
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งทางนี้แต่เรามีญาณอยู่เรามีสัจจะ ก่อนมาเกิดอ่ะแต่เรามาลืมเรามาหลงกิเลส
ใช่แล้ว เราไม่รู้ไง ใช่แล้วค่ะ
เรามาหลงความรวยหรือว่าเรามาคิดว่าเรามีภาระหนี้สินอะไรมากมายแม่ถึงบอกว่า ในความจริงอ่ะที่แม่อยู่เนี่ยทุกวันเนี้ยที่แม่บอกว่าแม่ทำมาตลอดสิบกว่าปีเนี่ยแม่แม่ไปออกรายการหรือว่าอะไรแม่ยังบอกแม่เป็นหนี้อยู่เลยเป็นหนี้เป็นล้านน่ะ ใช่ปะแล้ว
ทุกข์มันเกิดจากความอยากแล้วก็กิเลสของเราเอง
ทุกมันเกิดจากอะไร แล้วเราต้องดับตรงนั้นแล้วตรงเนี้ยแล้วทำตรงเนี้ยท่านก็ให้ฝึกไงให้ฝึกตรงที่ว่า ถ้าเราเป็นหนี้หนี้เพราะอะไรเราต้องมองดิเพราะอะไรเพราะเรามีกิเลสปะหรือว่าความโลภหรือว่าทุกวันเนี้ยยุคเนี้ยในเรื่องของการที่แบบไปลงทุนหรือว่าไป ทำธุรกิจอะไรโดยที่เราแบบไปเชื่อคนง่ายหรือว่าโดน
ใช่เจ้าค่ะ
คอลเซ็นเตอร์มาหลอก
มันก็เหมือนกิเลสเพราะเราอยากไปได้ของเขาเราอยากได้ให้ไม่มี
เพราะว่าเราอยากได้ ใช่ปะ พออยากได้ว่าอันเนี้ยจะได้เงินตรงเนี้ยอ่ะอ๋อไม่ได้ฉุกคิดเลยเพราะความอยาก
ไม่ได้ฉุกคิดเลยว่าไอไอไอสิ่งที่เขาพูดมามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ตรงเนี้ยแม่ถึงบอกว่าการมีเทพเทวาทำความเข้าใจให้เข้าใจเลยว่าสิ่งที่เรามีอ่ะเพราะอะไรท่านมีเพราะว่านำพาให้เราทำความดี
ใช่
และให้เรารู้ว่ามีศีลธรรมและให้รู้เราเชื่อในกฎแห่งกรรมเดินตามคำสอนพระพุทธเจ้าศาสนาตนเองถูกปะ
ถูกถูกเจ้า
ที่พระมารดาสอนเนี่ยก็คือว่าให้เรารู้ว่าหลักการในการเดินทางชีวิตเนี่ยเราต้องมีทานศีลภาวนานี่คือหลักการที่ท่านให้เรามีหลักการตรงเนี้ยถ้าเรามีศีลแล้วเราก็เดินต่อได้โดยที่ว่าเราต้องไปอยู่เราต้องอยู่ในกรอบของความดีไง
ใช่
พอเราทำความดีสม่ำเสมอเหมือนที่ลูกบอกว่าพระมารดาบอกว่าเมื่อเราทำความดีสม่ำเสมอไม่ต้องพูดไม่ต้องร้องขอแต่ความดีนั้นมันจะส่งผลเอง
จริง จะส่งผลเองโดยโดย
แล้วเราจะได้เองอัตโนมัติเนี่ยพูดแล้วขนลุกเลยนะ
ถูกใช่ไหม ถูกเจ้าค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าสิ่งเนี้ยที่ทำให้เราอ่ะ ก้าวพ้นจากบ่วงกรรมได้คนคนนั้นต้องยอมรับความจริง แต่ถ้าเกิดไม่ยอมรับความจริงเราก็แบบ
ใช่แล้ว
กลายเป็นว่า เราจะต้องจมอ่ะมันก็จะจมอ่ะสมมุติว่าไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังพอมาขอพรแล้วไม่ได้ แล้วทำไมไม่ให้อ่ะน้อยใจพระแม่อีกน้อยใจเนี่ยเป็นลูกศิษย์มาตั้งนานทำไมไม่ได้ทำไมคนนี้ได้ นั่นมันคือกิเลสของเราละแต่เราไม่มาพิจารณาว่าสิ่งที่พระมารดาสอนกรรมคนนี้เท่านี้
ใช่
คนนี้กองทัพภูเขาอันนี้
จริงเจ้าค่ะ
แค่นี้ แต่เราจะไปเปรียบเทียบว่าเราอะมีมีกรรม ภูเขาหลายลูกอะการที่จะเดินขึ้นเขาอะ ไกลกว่าปะ
ใช่กว่า
แต่คนที่เขาไม่มีเขาก็ถึงเร็วกว่าไงถูกปะ
ถูก